สำหรับคอหนังยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ คงพอจำผลงานภาพยนตร์เรื่องสวนสน ลูกชู้ ขอบฟ้าเขาเขียว สาวสิบเจ็ด คนกินเมีย คู่หู ดอกคูณเสียงแคน คุณครูที่รัก แม่ดอกกัญชา สิงสำออย นักเลงสามสลึง หรือมนรักแม่น้ำมูลได้นะครับ ชื่อภาพยนตร์เหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนของภาพยนตร์ที่พระเอกนักร้องท่านหนึ่ง ได้ฝากผลงานไว้ให้เป็นความสุขความบันเทิงแก่พวกเรามาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเรื่องมนรักแม่น้ำมูล ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผลงานของค่ายดวงกมลมหรสพ กำกับการแสดงโดย ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ ครูพงศักดิ์จันทรุกขา พระเอกลูกทุ่งคนนี้ก็ได้ฝากฝีไม้ลายมือด้านการร้องเพลงประกอบหนังไว้ด้วย ชีวิตเดินทางผ่านเรื่องราวมามากมาย มีทั้งช่วงที่ชื่อเสียงพุ่งขึ้นสูงสุด จนกระทั่งต่ำสุด เพราะโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า จนไม่สามารถรับงานด้านการแสดงได้อีกต่อไป สุริยาชินพันธ์มีชื่อจริงว่า ธนยศชินพันธ์ ชื่อเดิมคือประมูลชินพันธ์ มีชื่อเล่นว่าตุ้ยหรือเอ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นลูกชายคนที่สาม ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด หก คน ซึ่งเป็นชาย สี่ คน หญิง หก คน ในบรรดาลูกๆของคุณพ่อวิบูลย์และคุณแม่จิตราชินพันธ์ ตุ้ยสุริยาสำเร็จการศึกษาระดับมศสาม จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดอุดรธานี เมื่อจบแล้วได้ช่วยกิจการทางบ้าน คือคุมรถโดยสารระหว่างจังหวัด บางครั้งก็ทำหน้าที่พนักงานขับเอง จนกระทั่งราวปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เขาอายุ สิบเจ็ด ปี ตุ้ยสุริยาอยากเป็นทหาร จึงไปสมัครเป็นทหารที่จังหวัดลพบุรี แต่ปรากฏว่าสอบตกวิชาสัมภาษณ์ จึงได้เดินทางไปหาอา ซึ่งเป็นนายแพทย์อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ชื่อนายแพทย์จรูญชินพันธ์ ไปเป็นผู้ช่วยอา ช่วยดูแลคนไข้ในคลินิกของอา ซึ่งตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์ ด้วยความที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง ประกอบกับมีหน่วยก้านที่พอจะเป็นดาราได้ อาจึงฝากฝังให้ ในที่สุดก็ได้เข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อไปฝึกการเป็นนักแสดง พร้อมกับนายนาชีวานันท์และสรพงษ์ชาตรี ที่วังละโวของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล หรือท่านมุ้ย โดยครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกในชีวิตของสุริยาด้วย เมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองหลวง เขาได้สังกัดอยู่กับช่องสี่บางขุนพรหม ตอนแรกใช้ชื่อจริงในการฝึกการแสดง นั่นก็คือชื่อประมูลชินพันธ์ ต่อมาสุวัฒน์วรดิลก นักเขียนชื่อดังได้เปลี่ยนชื่อให้เป็นสุริยาชินพันธ์ พร้อมทั้งฝึกฝนการแสดงในหลายๆด้าน รวมทั้งการร้องเพลงด้วย สุริยาชินพันธ์ได้เล่นหนังเรื่อง สวนสน ปี สอง พันห้าร้อยสิบห้า เป็นเรื่องแรกจากการชักชวนของชาลีอินทรวิจิตรผู้สร้างผู้กำกับและผู้ประพันธ์เพลงชื่อดังประกบคู่กับช้องมาศภุมราปรากฏว่าจากผลงานเรื่องนี้ทำให้ชื่อเสียงของสุริยาชินพันธ์โด่งดังขึ้นมาทันทีชั่วข้ามคืนมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเรื่อยๆทั้งหนังและละครจากเล่นหนังอยู่พักใหญ่ๆสุริยาชินพันธ์ก็เริ่มมีผลงานทางโทรทัศน์เป็นละครจักรๆวงๆอีกหลายเรื่องทั้งทางช่องเจ็ดและช่องสามชีวิตดำเนินไปตามที่ทางของมันเขาได้เป็นทั้งผู้จัดละครผู้กำกับการแสดงและแสดงเองและได้รับรางวัลเมขลาจากเรื่องโอรสหมาป่านอกจากเล่นหนังเล่นละครจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วสุริยาชินพันธ์ยังเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกด้วยเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดที่ร้องขึ้นต้นว่าพี่จากบ้านนาไปห้าหกปีมาเยือนคนดีด้วยความคิดถึงอันโด่งดังต้นฉบับหรือคนร้องคนแรกก็คือสุริยาชินพันธ์นี่เองเพลงนี้ดังมากจนเขาสามารถก่อตั้งวงดนตรีลูกทุ่งขึ้นประสบความสำเร็จด้านการเดินสายทั่วประเทศได้เพียงสามปีก็มีอันต้องยุบวงลงไปในที่สุดด้วยปัญหาสุขภาพเริ่มรุมเร้าเขาทีละน้อยสุริยาชินพันธ์สมรสกับรพีพันธ์เปรมรัศมีมีบุตรด้วยกันสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งซึ่งทั้งสองมีครอบครัวกันไปหมดแล้วหลังจากยุบวงดนตรีสุริยาก็ไม่อาจรับงานแสดงได้อีกต่อไปเพราะป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองอุดตันจนกระทั่งมีอาการอัมพฤกษ์ภรรยาก็เลิกรากันไปจึงได้รับความช่วยเหลือจากสรพงษ์ชาตรีและเพื่อนๆนักแสดงหลายคนเมื่อหายจากอาการอัมพฤกษ์แล้วสุริยาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพต่างๆสารพัดทั้งขับแท็กซี่ทำงานร้านอาหารขายรองเท้าและเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัดจังหวัดต่างๆรับจ้างร้องเพลงบ้างตามแต่ใครจะจ้างสุริยาป่วยเป็นโรคไวรัสซีที่ตับและอีกหลายโรคต้องกินยาเป็นจำนวนมากและได้อยู่กินกับบุรพาชินพันธ์ภรรยาคนปัจจุบันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วซึ่งทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกันที่บ้านพักส่วนตัวย่านคลองสามตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาปทุมธานีโดยภรรยาไม่ได้ทำงานเนื่องจากเคยป่วยเป็นมะเร็งมาก่อนเช่นกันและลาออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลสุริยาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะทำให้สุริยาต้องเป็นเรี่ยวแรงหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวแต่เพียงผู้เดียวและรายงานข่าวล่าสุดส่งตรงมาจากทางด้านของบินบรรลือฤทธิ์ได้ประกาศแจ้งข่าวด่วนผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตอนนี้สุริยาชินพันธ์ป่วยหนักโดยบินได้โพสต์ข้อความว่าขอกำลังใจช่วยเหลือพี่ตุ้ยพระเอกดังในอดีตสุริยาชินพันธ์ตอนนี้นอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลมาห้าวันแล้วหลังเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาพี่ตุ้ยอาการค่อนข้างหนักมากต้องใช้เงินรักษาจำนวนมากจึงอยากจะให้พี่ป้าน้าอาวงการบันเทิงหรือแฟนคลับของพี่ตุ้ยช่วยเหลือพี่ตุ้ยด้วยครับตอนนี้มีภรรยาของพี่ตุ้ยเฝ้าดูอาการอยู่ครับเบื้องต้นผมได้ช่วยพี่ตุ้ยไปแล้ว สามหมื่น บาท และแล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า บินบรรลือฤทธิ์ได้แจ้งข่าวว่าสุริยาชินพันธ์ป่วยด้วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเชื้อลามลงปอดมานานร่วมสัปดาห์แล้วทำให้ต้องเข้ารับการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จนกระทั่งบินบรรลือฤทธิ์ได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของสุริยาชินพันธ์เมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี และต้องฌาปนกิจทันทีในวันเดียวกัน ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่เมรุวัดคลองชัน ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี หกเก้า Stories ขอน้อมรำลึกนึกถึงและกราบคารวะตาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ สุริยาชินพันธ์ ชื่อนี้คือตำนาน